เปรูเปิดแล้ว คนไทยฟรีวีซ่า 90 วัน แต่ยังเข้าไม่ได้นะ เอาแล้วเอามาลงเอามาบอกทำไมอ่ะแล้วก็บอกเพราะว่าในบทความเนี่ยเขาบอกว่าเปรูเนี่ยตั้งแต่มีโควิดเนี่ยเป็นประเทศที่เคี่ยวที่สุดประเทศหนึ่ง แล้วก็ที่แน่ๆคือคนไทยฟรีวีซ่า 90 วัน ฉะนั้นถ้าเปิดก็ไปได้อะทีนี้เอามีตรงนี้นะ สถานทูตเปรูประจำประเทศไทย ถ้าเขามีสถานทูตในประเทศไทยเนี่ยก็แสดงว่าประเทศไทยก็จะต้องมีสถานทูตในประเทศเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหม สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลิมาประเทศเปรูเนี่ยมีอยู่นะ แต่ไม่ได้บอกให้ใครไปนะ <laughs> พูดไว้ก่อนไม่ได้บอกให้ใครไป ก็แค่ว่ามานำเสนอว่าก็เป็นอีกหนึ่งประเทศแล้วนะที่เปิดซึ่งคนไทยอาจจะรู้จักก็ได้เพราะว่าฟรีวีซ่าตั้ง 90 วันเว็บไซต์สถานทูตนะ ตรงนี้เขาบอกเลย Thai citizen do not require a visa to enter Peru แต่ว่าอาจจะต้องมีพาสปอร์ตก็ต้องมีทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ a return ticket on arrival ก็ต้องโชว์ตั๋วขากลับเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ต้องขอวีซ่าเลย แล้วก็ they are allowed to stay up to 90 days in Peru อยู่ได้ถึง 90 วันเลยนะ เดี๋ยวลงลิงก์ confirm เว็บไซต์ทุกอันที่เราใช้ตรงนี้เราจะลงไว้ใต้วิดีโอหมดเลย แล้วเปรูเนี่ยมันอยู่ไหน อยู่อเมริกาใต้ครับ อยู่ตรงนี้เลย อเมริกาใต้ โอ้ไกลอยู่นะ แต่ว่าตรงเนี้ยน่าสนใจนะ เพราะว่าเปรูเนี่ย ใครรู้จักอันนี้ไหม มาชูปิกชูอ่ะ เนี่ยตามรูปนี้เลย มาชูปิกชูเนี่ยอยู่เปรูเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยนะ ซากอารยธรรมอินคา ป้อมปราการอินคากับวิหารพระอาทิตย์ โอ้ สักวันหนึ่งเราต้องไป ทีนี้สถิติโควิดของเปรูนี่ ใครเห็นอาจจะยังตกใจก็ได้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะเอามาลงเพราะว่าฟรีวีซ่า 90 วันนะ แล้วก็บอกว่าเป็นชาติที่เคี่ยวที่สุดอันหนึ่งในการเปิด สถานการณ์เขาก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้นนะ ตอนเนี้ยหลายๆประเทศเนี่ยไม่ต้องรอเป็นศูนย์นะ เขาก็เริ่มดีขึ้นเขาก็เปิดเลย อย่างที่บอกนะเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทุกประเทศเนี่ยเขาจะต้องรีบเปิดเพื่อการท่องเที่ยวนะ คือตัวเลขอ่ะก็ถือว่าสูงนะ เหมือนจะลดลงมานิดนึงต่ำกว่า100ละ มีบางวันยังพุ่งบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะต่ำกว่า100ละ เรียกว่าแน่นิ่งมาตลอดอ่ะ ก็ถือว่ายังคงมีความเสี่ยงอยู่นะ มีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าอยากแสดงให้เห็นว่าขนาดแบบนี้ก็ยังจะเปิดนะ เพราะว่าแนวโน้มเหมือนกำลังจะเริ่มดีขึ้นไง แล้วก็ตามข่าวนี้ก็คือเปรูจะเปิดในวันที่ 5 ตุลาคม ซึ่งยังไม่มีไทยนะ ไทยยังเข้าไม่ได้ เดี๋ยวบอกว่าฟรีวีซ่า 90 วัน เดี๋ยวรีบไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ ตอนนี้ยังได้เฉพาะบางประเทศก็เลยบอกว่ายังเคี่ยวไง แต่เคี่ยวยังไงก็นะเขายังเปิดให้แบบมีรายชื่อว่าจะเปิดให้ใครใช่ไหม แต่ว่าของเรานี่คือยังแบบเอาแค่คนรวยๆ แค่1,000 กว่าคนในเดือนตุลาอะไรเงี้ยน้อยมาก ครับก็คือเปรูเนี่ยจะเปิดพรมแดนนะสำหรับเที่ยวบินเชิงพาณิชย์เที่ยวบินนานาชาติในวันที่5ตุลาคมโอ้ได้ยินคำว่าเที่ยวบินพาณิชย์ช่วงนี้แล้วเป็นอะไรที่แบบมันแสลงใจมากคำว่าเที่ยวบินพาณิชย์เนี่ยนะแต่ประเทศอื่นเขาเปิดเที่ยวบินพาณิชย์กันไปเยอะแล้วนะก็คือประกาศจากประธานาธิบดีของเปรูเมื่อวันที่25กันยาที่ผ่านมาคือประกาศปุ๊บอีก10วันเปิดเลย ก็คือเขาจะเปิดแบบค่อยๆเปิดก่อนไงบทความนี้ถึงบอกว่าเป็นชาติที่อาจจะเปิดแบบเคี่ยวที่สุดซึ่งคงไม่เท่าเราหรอกเดี๋ยวจะเคี่ยวยังไงเดี๋ยวตรงข้างล่างมีบอก เนี่ยนะในนี้เขาก็มีรูปนะเราไป search Google ทำไมไม่รู้เนี่ยมาชูปิกชูนี่ซากโบราณสถานอินคามาชูปิกชู ไปไหมไปไหม <laughs> สักวันหนึ่งครับสักวันหนึ่งก็เนี่ยตอนเนี้ยเฟส4ของเปรูเนี่ยที่จะเปิดเรื่องของธุรกิจเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนที่เปิดช่วงนี้ก็เรื่องของธุรกิจทั้งนั้นแหละก็คือจะเริ่มต้นในอีก10วันข้างหน้านี้โดยการอนุญาตให้การเดินทางเข้าประเทศของผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟทางเรือหรือว่าทางอากาศเนี่ยก็จะได้รับอนุญาตตั้งแต่วันที่5ตุลาคมเป็นต้นไป ก็คือเป็นการอนุญาตจากกระทรวงคมนาคมพ่วงด้วยกระทรวงสาธารณสุข ส่วนของเราคงเป็นกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงท่องเที่ยวเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกัน นี่แหละประโยคนี้แหละที่บอกว่าเคี่ยวในการเปิดนิดนึงเปรูเนี่ยก็ถือว่าเป็นชนชาติล็อกดาวน์ชนชาติหนึ่ง most lockdown nation on the planet ขนาดนั้นเลยนะเราไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะ with ultra strict curfew ultra เลยนะถ้าอันนี้ ultra แล้วยังจะเปิดวันที่5เนี่ยนะของเราคงเป็น super hyper ultra strict curfew หลังจากถูกปิดกั้นจากส่วนที่เหลือของโลกตั้งแต่เดือนมีนาคมตอนนี้เปรูก็เริ่มที่จะผ่อนคลายกฎการห้ามเข้าแล้วก็อนุญาตให้มีเที่ยวบินพาณิชย์ที่แสลงใจของเราเมื่อได้ยินคำนี้สามารถเข้าและออกจากประเทศได้ ก็ถือว่าต่อให้ Ultra Strict Curfew ยังไงก็ตามก็ยังเปิดวันที่5ครับอันนี้คือสภาพบ้านเมืองของเปรู เป็น street market ใครที่จะเข้าเปรูในวันที่5ตุลาคมได้บ้างก็จะเริ่มต้นสตาร์ทจาก5ประเทศก่อนนะก็คือเลยยังไม่มีไทยไงก็ต้องดูต่อไปใครที่อยากจะไปก็รอติดตามต่อไปถ้ามีคนสนใจเยอะเดี๋ยวเราก็มาอีกรอบหนึ่งก็คือมี5ประเทศมีเม็กซิโกชิลีบราซิลอาร์เจนตินา สเปนและอเมริกา เปิดให้5ประเทศนี้ไม่มีประเทศปลอดภัยเลยสักประเทศ พุ่งทุกประเทศเลยเอ๊ะเนี่ยเขาคิดยังไงปกติแล้วเขาจะต้องเอาประเทศแบบ Green Country ก็คือประเทศแบบว่าเสี่ยงต่ำก่อนใช่ไหมอีนี่เม็กซิโกก็เยอะชิลีไม่รู้บราซิลอันดับ2ของโลกสเปนอันดับเท่าไหร่ละอันดับ5ของโลกอเมริกาอันดับ1ของโลก5ประเทศนี้มีแต่ประเทศเสี่ยงสูงทั้งสิ้นอันนี้คือหลักการที่กลับข้างหรือเปล่า แล้วตอนนี้ใครจะเข้าเปรูต้องมีอะไรบ้างที่แน่ๆมาตรฐานตอนนี้คือต้องมีใบตรวจโควิด PCR testing ก่อนล่วงหน้า48ชั่วโมงเลยเหรอโอ้ ถ้าไปจากไทยนี่คือแบบว่ารู้ผลตรวจปุ๊บวิ่งไปขึ้นเครื่องบินเลยปะ48 ชั่วโมงก่อนเข้าด้วยนะ ไม่ใช่ก่อนเครื่องออกนะ โอ้โห แบบรู้ผลปุ๊บวิ่งไปสนามบินเลยอะแต่ก็ดีนะ เพราะว่าอะไรเปล่าเพราะว่าจะได้ชัวร์ไง จะได้ชัวร์ว่าไม่ติด จริงๆเนี่ยเอาว่าถึงมันจะดูเคี่ยวสักนิดหนึ่ง48 ชั่วโมงก่อนไปถึงเปรูเนี่ย แต่ว่าถ้าเรากังวลจริงๆเนี่ยเราก็เอาแบบนี้เหมือนกันสิ ใช่ไหมเอาแบบ 48 เลยก็ได้เอา 72 ชั่วโมงมันจริงๆมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะ หมายถึงว่าถือว่าโอเคแล้วนะ แต่ถ้ากังวลก็เอา 48 เลย เสร็จแล้วก็ไม่ต้องกักตัว ถ้าแลกกันอย่างเงี้ยโอเค 48 ชั่วโมงแล้วไม่ต้องกักตัว อนาคตอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ตรวจโควิดมาก่อน ไม่มีใบตรวจโควิดที่ต้องเป็น negative คือไม่ติดโควิดเนี่ยนะ จะถูกไม่ให้ขึ้นเครื่อง หรือถ้าหลุดขึ้นเครื่องมาถึงเปรูได้ก็อาจจะโดนกักตัว 14 วันตอนขาเข้า ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ดีนะ ก็คือว่าถ้าเกิดใครไม่มีใบตรวจก็ไปกักตัวซะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะแลกกัน ถ้ามีใบตรวจแล้วก็ไม่ติดโควิดก็ไม่ต้องกักไงก็ดีนี่ แล้วก็มีการตรวจที่สนามบินก็ไม่ได้มีอะไรก็คือมีวัดอุณหภูมิ thermoscan แล้วก็ให้ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆแค่นี้เอง ไม่ได้ตรวจโควิดเลย ก็ในนี้เขาก็บอกว่าเนื่องจากเปรูเนี่ยเป็นประเทศที่มีการเสียชีวิตเป็นลำดับต้นๆของโลกเหมือนกันใช่ไหม 30,000 กว่าคนเนี่ยนะเขาก็เลยมีการล็อกดาวน์ที่เคร่งครัดที่สุด แต่ก็อย่างที่บอกนะถึงขนาดนี้ก็ยังจะเปิดอีกนะ อันนี้คือสภาพบ้านเมืองก็ถือว่าโอเคนะ พวกเราไม่ค่อยได้ไปไหนไง เราก็เลยดูไม่ออกว่าต่างประเทศเขาจะยังไงใช่ไหมแต่ว่าดูแล้วก็โอเคนะ ในนี้เขาบอกว่าแต่ยังไงก็ตามนะ คนที่มาเปรูหลังวันที่ 5 ตุลาคมเนี่ยต้องพิจารณาดูนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นชนชาติที่ล็อกดาวน์อย่างเคร่งครัดที่สุดชนชาติหนึ่งในโลก ฉะนั้นอาจจะเจอการล็อกดาวน์รอบ2ก็ได้ใครจะไปรู้ ในนี้พูดเหมือนกับว่าเปรูนี้เคยทำท่าจะเปิดเสร็จแล้วก็อยู่ดีๆก็รีบปิดมาแล้วในอดีตอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าสุดท้ายคือสรุปว่าการล็อกดาวน์เนี่ยนะ คือพอเราได้ยินคำว่าล็อกดาวน์ก็เหมือนเป็นของแสลงใช่ไหม เพราะเราก็เองก็เคยล็อกดาวน์มาก่อนแล้วก็มันก็เจ๊งเยอะ แต่ว่าการล็อกดาวน์สมัยเนี้ย เนื่องจากว่าเราเคยเจอมาแล้วไง ตอนแรกสุดที่ล็อกดาวน์เนี่ยคือเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโควิดมากนัก แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว แล้วก็เราก็มีสถิติ มีข้อมูลอะไรมากขึ้นกว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วเยอะมากแล้ว ฉะนั้นการล็อกดาวน์เนี่ยก็คงพูดถึงล็อกดาวน์ทั้งประเทศเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แล้วเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลย ถ้าล็อกก็คืออาจจะล็อกแค่บางเมือง ล็อกแค่บางเขต หรือล็อกแค่บางเวลาอะไรอย่างเงี้ย คือล็อกแค่แบบเฉพาะพื้นที่ที่ระบาดอ่ะ คือรัฐบาลเขาก็ไม่อยากกลับไปเจ๊งเหมือนช่วงแรกๆแล้วใช่ไหมฉะนั้นถ้าจะล็อกอีกเนี่ยก็คือ ล็อกแค่แบบให้มันเสียหายน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ล็อกไม่นานด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้รีบจัดการรีบเปิดไม่งั้นแล้วเนี่ยคือเขาจะเปิดเพื่อเรื่องเศรษฐกิจอ่ะแต่เกิดเขาจะมาล็อกทั้งประเทศอีกเหมือนเดิมเนี่ยก็เจ๊งมากอ่ะฉะนั้นที่คนกลัวกันคนไทยกลัวเนี่ยคือกลัวล็อกดาวน์แต่เชื่อเลยไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศแล้วอาจจะล็อกดาวน์แค่บางพื้นที่เหมือนที่เคยล็อกดาวน์ระยองมาก่อนซึ่งก็แค่ช่วงสั้นๆทั้งที่จริงๆไม่จำเป็นต้องทำด้วยซ้ำเพราะว่าสุดท้ายก็ไม่เจอใครติดเชื้อเลย คือตื่นตูมเกินกว่าเหตุเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับย้ำอีกทีนึงนะประเทศไทยยังเข้าไม่ได้นะวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ